พามพามพลัมพามพามพลัมพามพามพลัมพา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 มพลัมพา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 ม
เอาแล้ว แน่แน่นาน สวัสดีครับเจอกันนะครับกับ Boo Bla Chanel นี่พามาชมบ้านสวนครับ ไปชมกันเลย
เออขึ้นไปแล้วล่ะลูกขึ้นง่ายอยู่
แปบ เฮ้ย โม่ ดูมันดูมันดูมัน โอ้ หาเดี๋ยวนี้หาทางขึ้นไม่ได้แล้ว เอา เฮ้ยตัวอะไรวะ เรียกมือมันได้ไม่ไปแล้ว บรรยากาศครับ ไปดูหมาโม่เล่นน้ำ
มันว่ายเป็น
ได้เล่นสมใจไหมที่เนี่ย
มันว่ายเป็นได้ไงเนี่ยฮะ
ไปแล้ว
คนก็
หาปลาเลยเนี่ย หาปลาไป ไปเยอะ
สำลักน้ำแล้วลูก นั่นขึ้นเลยพอแล้วเดี๋ยวไม่สบาย นั่น นั่น
บรรยากาศ
พอแล้วมานี่มา
ไปแล้ว ดูไวกว่าโอ้เพื่อนมืด
อุ้ย อ้วน หมาหักหลด
ไปไปนี่ไป ไป ไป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  เอาพาไปหาวัวไป นี่ครับอีกสารนึงครับ นี่มันต้นสมุนไพรครับนี่ สมุนไพร โอ้ย กล้วยครับ ไปนี่ไปนี่ เขามีแต่หยาเขานี่ เฮ้ย ได้เกี่ยวว่าน้องเขาไปนี่ครับ มีแต่หญ้าครับ สบายใจเลยไอ้โม่ เฮ้ยโม่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยใครวะน่ะนั่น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  นั่น เอาลบมีลบ <laughs> มีลบสายลุยครับเนี่ยครับสายลุย โอ้เขากำลังงามครับพี่น้อง มันยางเลาะทงครับ โอ้ใหญ่ละแป๊บเดียว หน่อยครับ <laughs> โอ้มานี่ เอาแล้วเอาแล้ว บ้านสวนครับ กำลังสีเหลียวครับเรือตะแอมฟ้าครับ ดูมันดูมัน ทำอะไรกันวะ เอ้านิ่งทำไมอะ นิ่งทำไมอะ อ๋อ ดูเมืองมันเมืองมันครับเนี่ย งงงงงงง โมไป โมไป มา ทำมันยานคือเดี๋ยวเราได้เลย อย่าส่วนไอ้ทำ ตัว โอ้ บักน้อยครับ อีลาน้อยครับสองหลา หลาน้อยสองหลา ทางเมืองลางต่อครับ ไปกับสหายโม่ครับวันนี้ เอามา ไป มากับพานโม่ครับวันนี้ ติดพาลงไปเมืองลางครับพี่น้อง อันนี้พา หมาโม่มาลุยครับ ไปอะ <laughs> ชมบรรยากาศ ทุ่งนาครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับเขาก็เศร้าครับ เขาก็ออกได้ครับ เน่เน่เน่นานมอง มองมาเลย ไปแล้วเอาแล้วเละมุนอุ้ยปุ้ยปะเดียว โอ้ ข้านี่ โดนกลับไปมึงโดนนี่ กำลังม่านครับเขาทางให้ทางอีกครับ <laughs> จะโดนเนี่ย เบิ่งต่อครับโอ้ทางนี้ พอมันตัดหญ้าไปครับสะอาดอยู่ครับทางนี้ กำลังงามครับ ถ้ามาเกี่ยวปีใหม่ครับ ปีใหม่เกี่ยวพอดีครับ ทางพลอีก น้องนึงครับเนี่ย น้องนี่น้องธรรมชาติครับ เฮ้ยอย่าไปมานี่ ผมจะพาไปเบิ่ง หลัง ข้างหลังสุดครับ สองฝากฝั่ง ข้างล่างน้ำถึงครับเขางามครับข้างล่าง ไปไป เฮ้ยโอ้ยไปแล้วครับ ไม่ได้มาโดนแล้วครับ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ ไปไปไป นี่ครับน้ำ บ่ท่วมครับปีนี้น้ำมันกำลังดีครับ โอ้ยางไกลเติบเลย ท่านนี่สุดอยู่ครับ พุ่นนะครับสุดพุ่นแล้วครับพุ่น ไปกูวะ มันปลูกต้นสักป่ะเนี่ยครับ อาจจะเป็นต้นสักผมก็บ่รู้กันว่าเป็นต้นหยัง เฮ้ยเร็วเร็ว โอ้บ่ได้ใส่เบ็ดเลยพี่น้องเลย ถ้า สีบ้านครับ โอ้กำลังใส่เบ็ดพอดีเลย พลาดเลยครับ มากับพานโม่ครับวันนี้ นี่ครับ นี่เป็น โค้งน้ำครับวันนี้ สุดเขตหน้าผมนะครับ สุดแล้วมาถึงนี่เลยครับ โอ้ย สุดแล้วครับ อันนี้จะเป็นคลองน้ำครับ ไว้สูบใส่เขาย่ำ นานแรงครับ นะครับ นี่มีมัดครับบกงบกเขือ กล้วยไผ่ เศษพ่อเพียงครับ ย่างจนเมื่อยครับ เฮ้ยเข้าไปไม่ได้แล้วโมออกมา ลกว่ากลัวกูว่ะ นี่ก็จะเป็นบักทั่วป่ะครับเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศตะวัน ตะเวนกำลังตกดินครับบรรยากาศดีครับ ไปขึ้นไปแก่เบียร์ได้ไหมครับบัดเนี้ย ปูนนะครับปุ่น ชุดปุ่นนะครับมันย่างกันไปยังเทิงปุ่นนะครับมัน ไปครับ
กลับไม่บ้านอ่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ หอดหมองอยู่หมองเศร้าแล้วครับ โอ้บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้อง โอ้ยเสียงหน้าหน่อยครับ โอ้ เรียนวะ ผลครับบรรยากาศ เมื่อแล้วครับได้เวลาเมื่อแล้วครับ บ้านยังมาเลี้ยวครับ ไปเรื่อยครับ นี่ครับทางลงบันได
หมอแม่ไปแล้วนะ
นะครับ
มดกัดนี่ ไปแล้วเนี่ย
เอาบรรยากาศครับมื้อนี้ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับ เจอกันEPหน้าหมดแล้วครับ เมื่อแล้วครับขออนุญาตกลับบ้านกันครับ